ตัวล่างนะ
ผมไม่แน่ใจครับผมเล่นไม่ค่อยเป็น ผมไม่เคยเล่นครับ
เอาละ ตัวบน นี่มันบอกว่า มันเป็นแป
สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับลุงไพครับ วันนี้ ผมเนี่ย จะเดินทางไปหาพ่อปู่นะ ไปไขข้อสงสัยที่ผมเนี่ย สงสัยเมื่อวานนะเกี่ยวกับ ต้นตะเคียนที่ผมเห็นฟัง ป่าเพื่อนบ้านนะครับ อ่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดว่ายังไงนะ ผมคิดว่าท่านเนี่ยน่าจะรอบรอบรู้กว่าผมอีก เพราะว่าบางคนอาจจะสงสัยนะ เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้นอีกเนี่ยผมจะ ไปถามท่านนะ แล้วจะได้ไม่มีใครเนี่ยสงสัยว่ายังไงกันแน่ เพราะว่าเรื่องที่เราไม่รู้เนี่ยควรถามนะถ้าไม่ถามก็ไม่รู้นะครับ อ่า อย่างที่เขาบอกว่า โง่หนึ่งวิดีกว่าโง่ตลอดชีวิตนะครับ เพราะว่าถ้าเราถามเนี่ยเราจะโง่ทันทีเหมือนกับโง่ แต่ว่าเราจะโง่แค่วิเดียวนะ แล้วเราก็จะรู้ไปตลอดชีวิตว่า อะไรเป็นอะไรนะครับ เอาละผมจะถามให้ แจ่มแจ้งเลยนะว่าเป็นยังไงกันแน่ แล้วก็ผมจะไปดูด้วยนะ น้ำที่ท่วมมาที่ท่านอาศัยอยู่เนี่ย ได้กลับไปหรือยังนะ แต่ พ่อปู่บอกผมมาแล้วว่า อ่า หนึ่งถึงสองวันแหละก็ลดไปแล้ว ผมหวังว่าจะลดไปจริงๆครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่เชื่อนะ แต่ ผมแค่เป็นห่วง เอาละเรารีบเดินทางกันดีกว่าครับ เออผมเนี่ยได้เดินวันนี้นะครับ ผมได้เดินมาหา พ่อปู่นะครับ อ่า ผมได้ไปหาท่านเทพารักษ์แล้ว ก็ หลังจากกลับจากเมื่อวานนะ ผมได้ไปแวะหาท่านแล้วนะครับ ก็ไม่มากครับ แค่เนี่ยบอกว่า ให้เป็นแบบนี้ไปก่อน เห็นแกบอกว่า เป็นการชำระบาปนะครับ ของมนุษย์โลกเรา หรือว่าการล้างโลกนะครับ ให้กลับมา สะอาดเหมือนเดิม แกไม่อยาก ท่านเทพรักษ์นะไม่อยากให้ ไป ยังไงครับเรียกว่า ไป หยุดอะไรแบบนี้นะมันเป็น เกี่ยวกับของโลกอยู่แล้ว พูดถึงครับ ท่านเทพรักษ์บอกว่า ถ้าพูดถึงนะว่าได้หรือไม่ได้นะมันได้ครับแต่ว่ามันเขาไม่อยากทำนะมันไม่ดี เอาแล้วเอาแล้ว เหมือนว่าด้านบนเนี่ยพูดไม่ทันถับคำเลยนะครับจะมีเสียงน้ำป่าด้วยนะครับ ค่อนข้างจะดังเลย ทีเดียว อ่าพอจะได้ยินเสียงน้ำไหมครับผมเบาแล้วนะ ก็อีกอย่างนะตอนนี้เนี่ยเราจะถึงแล้ว พ่อปู่เนี่ยน่าจะอยู่ด้านหน้านู่นต้นไม้ที่พ่อปู่นั่นอยู่นะครับ เออผมลืมบอกนะ ว่า อ่า ให้ทุกคนเนี่ยได้ตอบผมมาหน่อยนะว่าที่ผมเห็นเมื่อวานเนี่ย มันยังไงกันแน่ ผมจะไม่บอกนะว่ามันคือเรื่องอะไร ว้าว ผมเจอแล้ว ผมเจอพ่อปู่แล้วนะครับ เหมือนจะมารอผมเลยนะ เอาล่ะผมขออนุญาตวาง กล้องไว้ตรงนี้นะครับ เออ ฝากไหว้พ่อปู่ด้วยครับ
เจริญ
เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้สบายดี
อ่าหลังจากที่ น้ำน้ำท่วมเข้าที่แล้วเนี่ย แถบนี้เนี่ย มันกระทบอะไรกับพ่อปู่ไหมครับ
ไม่
อ๋อ ดีเลยครับ คือผมจะมาเล่าว่าเกี่ยวกับที่ท่านเทพรักษ์บอกนะครับ
อ่ามามา
ท่านเทพรักษ์บอกว่า เราเนี่ยไม่ควรหยุดน้ำฝนที่ตกลงมาแบบนี้ เป็นการ อ่า ให้เป็นไปตามธรรมชาติเลยครับ มันเป็นกฎของเวลาหรือว่าเอ่อเรียกยังไงนะผมเรียกไม่ถูก
ปล่อยมันเป็นอย่างนั้นแหละอย่าไปห่วงมันเลย
อืม แล้ว น้ำเนี่ยมันลดไปตั้งแต่วันไหนนะครับ
เมื่อวานนี้เอง
เอาละ คือ หลังจากที่ผมไม่ได้มาหาสี่ถึงห้าวันมานี้ มีคนได้มาหาท่านบ้างไหมครับ
ไม่มีหรอก น้ำมันท่วม ใครที่ไหนมันจะกล้า เข้ามาที่นี่นะ
เออเออผมจะถามอย่างหนึ่งครับ เออ ตะเคียนทองนี่ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเรานี่มีเหรอครับ
ตะเคียนทองอะไรกัน มันเรียกว่าต้นตะเคียนหรือว่า ตะเคียนไม่ใช่เหรอ
เออใช่ครับ
ตะเคียนทองเนี่ย มันไม่มีหรอก
เรียกว่านางตะเคียนใช่ไหมครับ
มันเรียก ต้นตะเคียน แต่ถ้ายังมี
อ่า
นางตะเคียนอยู่
อ๋อครับ
ก็เรียกว่า เจ้าแม่นางตะเคียน ตะเคียนทองนะ ไม่สามารถที่เรียกได้ ถ้าหาก ไม่มีนางตะเคียน อาศัยอยู่ ซึ่ง ถ้า ต้นตะเคียนอันนั้น ไม่มีนางตะเคียนอยู่ ก็จะเรียกว่า ต้นตะเคียนเฉยๆแต่ถ้ามีนางตะเคียนอยู่ ก็จะเรียกว่า ต้นเจ้าแม่นางตะเคียน ทำไมเจ้าถึง ถาม เรื่องนางตะเคียนกับปู่ล่ะ
คือเมื่อวานนะครับผมไปเห็น อ่าตรงต้นตะเคียนต้นหนึ่งนะครับมีนางตะเคียนอยู่ ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ หรือว่าป่าฝั่งเพื่อนบ้าน อันนี้ผมไปเจอนะครับมันต่างจากที่ผมเคยเจอมา
เจ้าลอง
คิดว่าใช่หรือไม่ครับ
เจ้าลองอธิบาย ลักษณะ ที่เจ้าได้เห็น มาให้ปู่ฟังสิ
อ่าการ รูปร่างนะครับ ผ้าที่แกเนี่ยอ่าหรือว่านางเนี่ยใช้นะครับ เป็นผ้าที่ เหมือนว่าเป็นผ้าถุง แล้วก็ยังไงก็ไม่รู้นะครับ เสื้อนี่ จะเป็นเหลืองๆดำๆนะครับ
อืม ใช่แล้ว
ใช่จริงๆเหรอครับ
ใช่
ว้าว นี่เป็นการเปิดโลกใหม่ของผมเลยนะผมเนี่ยไม่เคยเจอ นางตะเคียนที่ใส่ชุดแบบนี้เลย ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นการที่ผมเห็นครั้งแรกเลยนะครับ เออผมก็สบายใจแล้วเมื่อพ่อปู่เนี่ยพูดแบบนี้แล้ว ผมจะบอกว่า วันนี้เนี่ยผมเอา ของฝากมาให้ด้วยครับ เป็นพวกผลไม้นะ อยู่ตรงนี้ครับให้ผมเอาไปให้เลยไหมครับหรือว่าให้ตอนกลับครับ
เอาที่เจ้าสะดวกเถอะ
เออผมคิดว่า ให้ตอนกลับก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะ ไม่ถนัดนะครับ สำหรับท่าน พ่อปู่
เจ้ามีอะไรจะถามข้าอีกไหม
ผมเนี่ยหมดข้อสงสัยแล้วครับที่ผมเนี่ย สงสัยมาเมื่อวานนี้ แสดงว่าใช่ผมก็ต้อง กลับไปขอโทษ กลับไปขอโทษแม่นางตะเคียนแล้ว แต่ผม เสียงของเสียงของนางเนี่ยจะไม่ค่อย ชัดนะครับผมฟังไม่ค่อยได้ยินเลย หรือว่าจะโดนอะไรบางอย่างสาไว้หรือเปล่าครับ อาจจะมีพวกหมอผีอะไรแบบนี้ไปทำไว้
เดี๋ยวข้าขอดูก่อน
หรือว่าให้ผมเนี่ยไปถามกับตัวเจ้าตัวเองก็ได้ครับ
กูว่าเอ็งไปถามกับตัวของตัวเองดีกว่า
เออผมว่าก็ดีนะ เอาล่ะคงถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องกลับแล้ว
อย่าเพิ่งรีบสิ กูยังไม่ได้ให้อะไรกับเจ้าเลย เข้ามานั่งใกล้ๆ เดี๋ยวกูจะให้เลขนำโชค กับเอง เจ้าจะรับไหวไหม
ถ้าพ่อปู่เนี่ยพร้อมที่จะให้ผม ผมก็พร้อมที่จะรับครับ
เอาล่ะ เดี๋ยวกู ให้ดีกว่า เอาเป็นว่า จะต้องใช้วิธีปูเนี่ยจะใช้ วิธีนี้นะ เดี๋ยวกลัวว่า ใครผ่านมาได้ยิน มันจะเกิดความโลภ ถ้าเจ้ามองเห็นเลขอะไรในนี้ เจ้าก็จะรู้ทันที โอเคไหม เดี๋ยวลุงปู ขอตรวจดูก่อนว่า จะมีคนเดินผ่านมาแถวนี้ไหม เอาละ ไม่มี เดี๋ยวกูจะรีบบอกเองดีกว่า เลขนำโชคที่กูจะให้เนี่ย จะมีตัวบน ซึ่งตัวบนเนี่ยจะมีสามตัวใช่ไหม เจ้าลองมองล่าง
ได้ครับ
ตัวล่างล่ะ
ผมไม่แน่ใจครับผมเล่นไม่ค่อยเป็น ผมไม่เคยเล่นครับ
เอาละ ตัวบน ในนี้มันบอกว่า มันจะเป็นแปด ห้า สอง ส่วนตัว ด้านล่าง เจ็ดสี่หนึ่ง ถ้า ถ้าเองไม่เชื่อกู ก็ดูในใบไม้เอา
เออ
อย่าให้ใครเห็น
เหมือนมีสีขาวๆนะเหมือนขึ้นลาแต่เป็นรอยเหล็ก
ใช่แล้ว
เออ เหมือนจะใช่นะครับแต่ว่าผมมองไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่ เอาล่ะยังไงผมก็ขอขอบคุณพ่อปู่มากเลยครับ อ่า เออผมลืมบอกครับ จะมีบางคนเนี่ยอาจจะโลภเนี่ยพ่อปู่เนี่ยผม ฝากข้อโอนเนี่ยเตือนพวกเขาไว้ด้วยครับ
อืม อย่าได้หวังอะไรที่มันสูงเกิน และ อย่าทำให้ตัวเองหมดเงิน จนต้องตกอับเลย ให้ใช้ชีวิตอย่างพอดีพอดี ห้ามเกิด และอย่าให้ความโลภ ครอบงำจิตใจ ของตัวเอง กูจะบอกไว้แค่นี้
ครับงั้นผมเนี่ยขอเดินทางกลับเลยนะครับ
เชิญ
เอาล่ะผมจะเดินทางกลับแล้ว ผมไม่รู้นะว่า จะถูกหรือเปล่า อย่างน้อยเนี่ยพ่อปู่เขาก็ให้มาด้วยใจ ใบไม้ที่ผมได้มาผมจะเก็บไว้ผมจะไม่ให้เห็นนะ เอาล่ะยังไงก็ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเนี่ยก็คิดให้ดีๆก่อนนะครับ